สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสาธิตการสอนในจังหวะตะลุงนะครับ จังหวะตะลุงมีทั้งหมด สิบสอง ชุดนะครับสำหรับการสาธิตในคลิปนี้จะสาธิตตะลุงในชุดที่หนึ่งนะครับ มีทั้งหมด สี่แปดนะครับ คุณครูจะขอสาธิตอันอันด้านหลังก่อนนะครับ ถ้าเตรียมนะครับเท้าซ้ายจะอยู่ด้านหลังนะครับ แปดที่หนึ่งนะครับเริ่มเท้าซ้ายนะครับหนึ่ง สอง สามและสี่ ห้าหก เจ็ดและแปดต่อไปเป็นแปดที่สองนะครับแตะเท้าขวาด้านข้างนะครับหนึ่ง สอง สามและสี่ ห้าเนี่ยเราจะหยุดนะครับห้าและหก เจ็ดและแปดต่อไปเป็นแปดที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้าจะหยุดนะครับ ห้าและหกและเจ็ดและแปดต่อไปเป็นแปดที่สี่นะครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดต่อไปจะเริ่มแปดที่หนึ่งด้านหน้านะครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ห้าเก้าตรงๆนะครับยังไม่หมุนนะครับห้า หก เจ็ดและแปดต่อไปเป็นแปดที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดต่อไปเป็นแปดที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ห้าหยุดนะครับห้าและหกและเจ็ดและแปดต่อไปเป็นแปดที่สี่ครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดต่อไปคุณครูจะเต้นต่อเนื่องกันนะครับ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดเริ่มครับหนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด อย่าลืมนำไปฝึกกันนะครับสวัสดีครับ